สวนได้สวน สาม ตัวจะเน้นๆกับบิ๊กตี๋ชี้บอลวันนี้มากันอีกแล้วค่ะ วันนี้จะมี สาม ตัวไหนมาฝากกันบ้างเราไปดูกันเลย แต่ก่อนที่จะรับฟังกันค่ะ ทางครอบครัวของเราค่ะมีกิจกรรมดีๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อย่างเช่น สาม ตัวเน้นไม่มาเรามีคืนให้สเต็ปใต้หมดเรามีคืนให้ค่ะ แล้วก็สำหรับสมาชิกใหม่ของครอบครัวค่ะ ก็มีเสื้อฟุตบอลให้ไว้ใส่เชียร์ฟุตบอลกันเลยค่ะเกรดพรีเมียมค่ะ ถ้าสนใจค่ะก็ปัดขวาใต้โปรไฟล์ได้เลยค่ะ เราไปดูคู่แรกของวันนี้กันเลยค่ะ FIFA Club World Cup รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายค่ะพาไมรัสค่ะ พบกับโบตาโฟโกค่ะที่สนามลินคอล์นไฟแนนเชียลฟิลด์เวลา ห้าทุ่มตรง เรามาดูภาพรวมคู่นี้กันค่ะศึกคลับเวิลด์คัพรอบน็อกเอาท์ค่ะ เป็นการโคจรมาพบกันของ สอง ทีมจากบราซิลค่ะ โดยทางฝั่งของพาไมรัสเนี่ยเป็นที่ หนึ่ง ของกลุ่ม A ค่ะโบตาโฟโกค่ะเป็นอันดับที่ สอง ของกลุ่ม B ค่ะแต่โบตาโฟโกเนี่ยล่าสุดมีเซอร์ไพรส์ค่ะ คือบุกทุบเปแอสเชมาแล้วค่ะด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะเรราคาเปิดออกมาให้พาไมรัสเป็นฝ่ายต่อปอค่ะพี่บิ๊กตีเขาแนะนำว่าให้อยู่ฝั่งรองโบตาโฟโกน่าจะดีกว่าค่ะเพราะเกมนี้เป็นรอบน็อกเอาท์ค่ะน่าจะเล่นกันอย่างรัดกุมค่ะและเกมนี้ก็คงไม่มีใครเป็นฝ่ายอยากแพ้แน่นอนค่ะแล้วก็รู้จักสไตล์บอลของกันและกันเป็นอย่างดีค่ะจึงมองว่ารูปเกมน่าจะสูสีค่ะโบตาโฟโกน่าจะยื้อยันเสมอได้ค่ะสำหรับคู่นี้พี่บิ๊กตีชี้ไปที่อยู่รองโบตาโฟโกมีโอกาสที่รับทรัพย์มากกว่าคู่ที่สองของวันนี้ค่ะฟุตบอลคอนคาเคฟโกลสองพันยี่สิบห้าค่ะรอบแปดทีมสุดท้ายค่ะปานามาค่ะพบกับฮอนดูรัสค่ะที่สนามสเตทฟาร์มสเตเดียมเวลา หกโมงสิบห้าเรามาดูภาพรวมของคู่นี้กันค่ะปานามาค่ะประเดิมผลงานในรอบแบ่งกลุ่มได้โหดมากๆเลยค่ะเพราะชนะมาสามนัดรวดแล้วค่ะเป็นจ่าฝูงของกลุ่มค่ะเกมรุกก็เฉียบคมมากๆอีกด้วยค่ะขณะที่ทีมชาติฮอนดูรัสเนี่ยผ่านเข้ารอบมาด้วยการเป็นรองจ่าฝูงค่ะแมตช์นี้ราคาเปิดออกมาให้ปานามาเป็นฝ่ายต่อครึ่งควบลูกค่ะพี่บิ๊กตีแนะนำให้อยู่ฝั่งต่อน่าจะดีที่สุดค่ะเพราะมองว่าปานามาเนี่ยประเดิมรอบแบ่งกลุ่มด้วยฟอร์มที่ร้อนแรงจัดเลยค่ะเกมรุกก็เฉียบคมโดยเฉพาะอิสมาเอลดิอาสค่ะที่ยิงไปแล้วห้าประตูค่ะกำลังอยู่ในช่วงมั่นใจจัดเลยค่ะสำหรับคู่นี้พี่บิ๊กตีชี้ไปที่อยู่ต่อปานามามีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่าคู่สุดท้ายของวันนี้กับฟุตบอลนอร์เวย์ค่ะโรเซนบอร์กค่ะพบกับไวกิ้ง เอฟ เค ค่ะที่สนามเลเคนดันสตาดิโอนเวลา ห้าทุ่มตรงเรามาดูภาพรวมของคู่นี้กันค่ะเจ้าถิ่นโรเซนบอร์กค่ะผลงานในบ้านห้าเกมหลังสุดค่ะยังไม่แพ้ใครเลยค่ะแต่ว่าเสมอซะส่วนใหญ่ค่ะขณะที่ฝั่งของทีมเยือนไวกิ้งเนี่ยผลงานนอกบ้านยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะเพราะห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะมาห้านัดรวดเลยค่ะฟอร์มโหดสมฐานะจ่าฝูงของตารางเลยค่ะเลยราคาเปิดออกมาให้เสมอค่ะยอมรับว่าไม่น่าเสี่ยงลงทุนสักเท่าไหร่แต่ถ้าให้เลือกค่ะพี่บิ๊กตีก็ขอเลือกยืนอยู่ฝั่งทีมเยือนไวกิ้งน่าจะดีกว่าค่ะเพราะว่าแข็งแกร่งมากกว่าค่ะมีผลงานที่ดีแล้วก็สม่ำเสมอค่ะเกมรุกก็เฉียบคมมากๆค่ะดังนี้พี่บิ๊กตีชี้ไปที่วางไวกิ้งมีโอกาสเทรับทรัพย์มากกว่าก็จบไปแล้วค่ะสำหรับสามตัวจะเน้นกับบิ๊กตีชี้บอลวันนี้ค่ะแล้วก็พี่ๆคนไหนค่ะที่สนใจจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะปัดขวาที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ